ส่วนช่วงแรกของรายการในวันนี้ครับแน่นอนว่าช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แบบนี้สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นวงกว้างนะครับโดยรัฐบาลเองก็มีมาตรการนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบนี้เช่นเดียวกันกับมาตรการดูแลประชาชนผ่านโครงการเราชนะนะครับซึ่งรัฐบาลจะมีการจ่ายเงินเยียวยาโควิด -19 นะครับรอบใหม่จำนวนเงิน 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือนระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 และคาดว่าจะดูแลครอบคลุมประชากรนะครับ 30-35 ล้านคนทั่วประเทศซึ่งด้านของนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เปิดเผยว่าสำหรับผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้คือได้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งที่มีรายได้น้อยพ่อค้าแม่ค้าในโครงการคนละครึ่งที่มีรายได้น้อยก็สามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านโครงการเราชนะรวมไปถึงวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ผู้ส่งอาหารเดลิเวอรี่ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เช่นกันซึ่งวิธีการลงทะเบียนในรอบนี้นะครับจะพยายามไม่ทำให้ยุ่งยากเหมือนที่ผ่านมาจะใช้เฉพาะข้อมูลเลขบัตรประชาชนส่วนข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้างแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมซึ่งได้รับการช่วยเหลือแล้วก็จะตัดส่วนนี้ออกนะครับและโครงการเราชนะได้วางแผนจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งตอนนี้ครับอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณารายละเอียดขอบเขตเงื่อนไขของโครงการโดยปัจจุบันนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนมีจำนวนเกือบ 14 ล้านคนทั่วประเทศครับก็ถือว่าเป็นมาตรการนะครับในการที่จะออกมาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในรอบ 2 แบบนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ ภาครัฐก็มีหลายมาตรการนะคะ ที่ช่วยลงมาเป็นระยะระยะดังนั้น อดใจรอสักครู่เดียว เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จนถึงปลายเดือนหน้า เดี๋ยวบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบแล้ว
ใช่แล้ว
ว่าตกลงว่า ได้แล้วนอกเหนือจากบัตรคนจนใครจะได้อีกบ้าง แต่รับรองว่าดูแลครอบคลุมคนไทยแน่นอนค่ะ